จ้าสวัสดีครับ FC สำหรับเพชรบ้านแพง แบบว่าเจ้าแม่ติดหนึ่งมาแรงลีเนาะ นี่ไหมน้องผู้หญิงไหมพี่หลี นอนตื่นมา
เอาเปล่า
แบบสุดยอดจริงๆเลย โอ้ย เบียร์
จ้า
อาบน้ำแล้วไป
อาบแล้ว
พี่หลีติละ
อาบแล้ว
ไอ้แม่นแม่
ที่แรกอาบแล้วสภาพมันเก่าก็เลยไปรีโนเวทใหม่
จุ่มหมูแอดมินมันอาบน้ำยังวะหมูแอดมิน เดี๋ยวบรรยากาศ โอ้ มัมมัมแซบมัมแซบโฆษณามัมแซบอีก สุดยอดอะไรพี่ดุยแล้วครับวันนี้พี่หนุ่ยก็มาแล้วครับวันนี้ อ้าว
เพลงหนูแน่นะเพลงไหน
เอาวันนี้เอาเอานักดนตรีเราหมดเลยเหรอเอาไปอัพเราหมดเลยเหรอ อ๋อก็คือพอ อ๋อ ส่วนบรรยากาศหน้างานครับผม นี่ครับมือแรกเป็นอ่า backup ของนักดนตรีสาวหน่อยนะครับมือแรกเนี่ย อาบน้ำยัง
อาบแล้ว
เอาดีๆ
เป็นยังเป็นเก้าเก้าบอก
ไอ้ไอ้ไอ้ ปอมแปมไม่ใช่ว่ามันอาบน้ำยังวะ
บอจ้ะ
ฮะ ปอมแปมไม่ได้อาบ ว่างจากปากนี่ครับนางเอก เอ็ม วีสุดสวย เจ้าแม่ เอ็ม วี หนึ่งมาแรงตลอดเลย อีพอโดนกันล้านล้านล้านแตกเนาะพอโดนเนาะประมาณหกแสนเจ็ดแสนเราอยู่เลย นั่นบอเสกเสกเล่นมากูบอกอ๋อ ใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็น เอาถ่ายไว้ไกลนะหักๆเนี่ยฮะ เจ้าแม่หนึ่งมาแรงหนึ่งมาแรง เบิ่งขอบตาว่าดำหมดแล้วเนี่ยพี่หลี คุณหมอขอบตาดำหมดแล้วว่า มัวแต่แชร์ไงมัวแต่แบบว่าเออแบบพอฟังแล้วเพื่อฟังกับคนขับมันบอ เขาไปไปฟังเพลงนั้นไหมที่ครูหมอนเล่นไหม เพลงยังเนาะเพลงยังนะที่กูหมอนเรียนเอ็มวีเพลงหนึ่งนะ
เป็นยัง
เพียวเพียวเออแล้วแหละ
อุ้ย
ฉันจะหลับไง
เดี๋ยวอาจจะมีอีก เอ็ม วี เร็วๆนี้นะ
เหรอจริงเปล่า ไอ้เล่นในภายนอกเออเออ
ผู้ใดผู้ใด
เฮ้ยเล่นกับพระเอกคนนั้นบอเนาะ
เอาจูจูไว้จู
ครูหมอน ครูหมอนพระเอกที่อ่าร้อยล้านวิวหรือว่าพระเอกยังมีร้อยล้านวิวอ่ะ
ไม่ใช่
น้องวายอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยปิดความลับดีแล้วครูหมอนเนี่ยเดี๋ยววันเห็นถึง
เพราะว่านี่ก็ไม่รู้
เฮ้ย ได้เห็นแน่
โอ้โหอีหลี
<laughs> โอ้โหอีหลีครูหมอนบอก
อันนี้ของใครฮะเดี๋ยวเดี๋ยวดีดดีดทีละตัวเด้อ
น่ารักครับครูหมอนบรรยากาศ
ดีดทีละตัว
นี่ครับ ช่วงนี้เศร้าเสียงนะครับพี่น้อง
อันนี้ของอันนี้ของหวังเนาะ ของหวัง
มาเที่ยวนั้นฝนตกเนาะครูหมอเนาะจืดจนว่าเนาะหมอเนาะ มาเที่ยวนั้นฝนตกเนาะไอ้ป๋องเธอว่ามาเที่ยวนั้นไหมฝนมันตกไหม
ชุดชุดอาจารย์นักดนตรีเป็นชุดอาจารย์นักดนตรี
ของของสาวหน่อยหมดเลยครับ
เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
เออวันนั้นวันแรกด้วยที่น้องหญิงออกจากโรงพยาบาลวันแรกเลยที่มาตรงเนี้ย
จากพอ
แมนลุยขี้ตมเลย
ครับกด
ลุยขี้ตมจนว่า
ลุยขี้ตมนี่นี่นี่ เวลาจำไม่ได้ดอก มีเวลาจำ
ให้นางล่านางล่าลืมอาย
กด จอนี่เหรอ ดีนะ
โอ้ยเสียเปรียบเว้ยเสียเปรียบมาหาวะ ยืนหนึ่งครับผม
เดี๋ยวเสียงแหบ โอ้วันนี้จะจะมาแสดงเปิดหมวก นั้นมาเจอบอสโจ
อ๋อ ดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจครับผม
วันนี้คุณหนุ่ยจะมาทำอะไรวันนี้
แสดงเปิดหมวกก็เลยมาแจมผู้หน่อยนึง
เหรอขอขอหน่อยนิดนึงนะบอกพี่เคเดี๋ยวบอกพี่เคนะบอกผู้จัดเลยเดี๋ยวจัดการให้เลยเดี๋ยว
ไปงานไปงานนี้มาลพบุรีเสียงแหบเสียงแห้ง
เหรอ วันนี้จากทีมงานบั้งไฟฟิล์มนะครับ ทีมงานบั้งไฟฟิล์มเลย
ไฟฟิล์ม
นี่เด้ เออ
พี่หนุ่ยครับผม
ฝากฝาก หนี
วันนี้
หนีพอมากเลย
วันนี้ผมจะมาแสดงเปิดหมวก
บอครับ
ก็เลยช่วงนี้ลาพ่อไปหาทำมาหากิน
ครับ
แสดงไปหุ่นเนี่ยนะ
โอเคครับ
ครับ
ยืนนี่ไงคนหยอดตังค์อ่ะ
คีย์บอร์ดครับ
อ่า แล้วมาหยอดตังค์
คีย์บอร์ด
ตลก
ไม่ขยับ
ของยาวครับ
ในตำนานเลยเนาะอ่าเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดู
ถ้าบอกล่าเดี๋ยวหลับแล้ว
ของไงวะเนาะ
เออลาลาครับ
มันนี่เลย
ออกตู้เนาะ
ไม่ได้หรอกเรารับไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่สังกัดของพ่อหม่ำอยู่
เออครับ
พ่อหม่ำเป็นคนดูแลอยู่
ผมจะยืนอย่างเงี้ยทำงานนะเดี๋ยวจะไปงานพระธาตุพนมอีก
อาจารย์อาจารย์
ไปดูไปดิ
ตั้งก็ลูก
หูจักบ่ถามว่าไม่พี่หูจักบ่
หูจักเพิ่นหูจักเด้
เออเออ
เออหูจักหมดแล้วเนาะพี่ดุยเนาะ
ที่เพิ่นพิมพ์เข้ามาอยู่
คนเดินมานี่ถ่ายรูปเต็มหมด
บ่ พี่หนุ่ย
นี่ดูพี่ เวลาผมยืนนะ เดี๋ยวผมจะแต่งชุดอย่างนี้
แล้วเขาจะจำได้ล่ะเอาหน้าอย่างนี้เลยผมว่า
ใช่ไปเลยแล้วคนจะหยอดตังค์ไง
ไม่ผมว่า
ห้าบาท
บ่เขา
ผมว่า
สิบบาท
คีย์บอร์ด
แสดงความสามารถ
อ๋อ
ยืนนิ่ง
ไปพาดดีไออยู่
ยืนนิ่งๆ
ๆแต่ใช่ถ้าไม่หยอดตังค์ไม่ขยับ
บอเนาะ
ถ้าเจอตรงไหนสนับสนุนด้วยเนาะ
ยืนนิ่งๆใช่
เออ
เนาะ
ใช่
บ่เขา
ถ้าพี่หนุ่ยไปเจอออกงานที่ไหนก็สนับสนุนพี่หนุ่ยด้วย
ใช่นี่ผมจะยืนอย่างนี้เลย
แจ้ครับอาจารย์ใจครับ
ก็ยืนได้ยังไงตั้งนาน
ใช่
โทษ
ตัวนี้ตัวนี้ รัตนาพร ต้องเอินบ่แม่นบ่ได้เอินโดน
ตาฮักบ่ครับลูกสาว
เออเมื่อ รัตนาพรรู้จักหรือเปล่ารัตนาพรรู้จักหรือเปล่า
พอรู้จักเปล่า
เอาขึ้นไปด้วยนะคืนนี้
นี่จะได้แอดนี่ด้วย
ขออีกที
<laughs> เบางทีลาอีลายื่นแบบ ทำได้ไงอ่ะ
เออประเทศได้ยังไง
อุ้ย อุ้ย
ทรอมโบนครับ
โอ้ยอีลาถึกใจ
ทรอมโบนนะครับเป็นแค่ไม่ตัวเดียวครับไม่แยก
ถึกใจเลย
ตัวเดียวนะครับโอเคครับ
โอ้ยถึกใจถึกใจครับมัน น้องถูกใจมากเลยเมื่อกี้
พี่หมอนเลิกประมาณกี่โมง เลิกประมาณกี่โมง
พี่หมอกลับมาเที่ยงเที่ยงคืนแล้ว
ไม่เที่ยงก็หนึ่ง
เที่ยงคืนแล้วอยู่นี่
ไม่เที่ยงก็ดึก อ๋อไม่ไม่เที่ยงคืนก็ตีหนึ่ง แถวนี้แถวนี้ดึกก็ได้
เพราะว่าจะมี backup ขึ้นก่อนอยู่แล้วของเราเล่นทีหลังอยู่แล้ว คนดังเล่นทีหลังอยู่เลย
เป็นวงของเราเลยค่ะ ไม่มี backup
เหรอ คือว่า
แค่วงเรามันก็ มันก็เป็นชั่วโมงแล้วค่ะ หลายชั่วโมง
โอเคครับ
ตัวนี้เขาหลับจากชั่วโมงแล้วพี่หมอน
ฮะ
อ่ะเหลือคีย์บอร์ดครับ
ผมเป็นเท่าสีแสดงสามทุ่มสี่ทุ่มบอก
ขอบคุณค่ะ ฝาก กินน้ำแน่
ได้แนวกินแล้ว
เดียว
ได้
ได้แนวหยำแล้วได้แนวหยำ
ได้ ได้ยังผู้หมอนได้ยัง ได้ยังเลยนะอ๋อขนมขนมแบบตุ๊กตาไม่ได้
พอแล้ว
บังคับน้องได้บ่ให้กินหลาย เออเห็นหน้า เห็นหน้าแม่โอ้ยรัตนาพรเนาะรัตนาพร
บ่แซ่บเป็นบ่บ่แซ่บเป็นบ่
ก็ยินดีไปเช่นเดียวครับพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่นะครับเขามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดติดตามกดแชร์เลยนะครับพี่น้องสวัสดีครับ